สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ ชาแนล นะครับ เช้านี้เราก็จะไปหาซื้อข้าวก่อน เพราะเดี๋ยว แปดโมง แปดโมงครึ่งออกเดินทางนะครับ เพราะว่าเขานัดสิบโมง เพราะว่ารถมันติดเนาะ ถนนพระรามเก้านี่รถติด แล้วไปถนนราชปรารภ เอ้ย ไปถนนอะไร มุ่งหน้าไปพญาไทอ่ะ แยกพญาไท ไปจะไปรับแขก เมื่อคืนเราก็มันจอดนอนเนี่ยพระรามเก้า ห้าเจ็ด มีข้าวขายไหมวันเนี้ย ไม่มี ไม่มีข้าวขาย เราก็มาจอดนอนพระรามเก้าห้าเจ็ด จากนู่นมาก็สิบกว่าโลนะ จากโรงแรมมา เพราะมันไม่มีที่จอดอ่ะ จะไปจอดผังเมืองเงี้ย น้ำเราก็ไม่พอจะอาบ แล้วห้องน้ำเราก็ไม่มีจะเข้า เนาะ เกาหลี นอนโรงแรมไม่อะไรสุกุศล นี้เราก็ไม่มีที่จะเข้าห้องน้ำ ไม่มีที่จะอาบน้ำคิดไม่อะไรไม่ออกก็นี่แหละ พระรามเก้าห้าเจ็ดนี่แหละครับ มานอนนี่เมื่อคืนนี้ ก็ลานกว้างครับ แต่มีรถสองคันนะ ลานกว้างมีรถผมกับรถเนี่ย สองคัน สีทองนะ ทั้งคืน ก็หาอะไรกินข้าวเช้า ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนเลยขอโทษนะครับ เวียนหน้าหน่อยนึง นิดนึง ขอโทษ ขอโทษ ก็เนี่ย แดดจ้าแล้ว เช้า จะแปดโมงแล้วเนี่ย แปดโมงแล้วเนี่ย แดดยังก็เที่ยงเลยอะ แดดร้อนมาก เตรียมตัว ที่จะออกเดินทางไปรับแขกที่โรงแรมนะครับ ตรงแยกพญาไทอ่ะ เรียกแยกพญาไทเนาะ <coughs> ถึงแยกพญาไทเราเลี้ยวกลับรถ ใต้สะพาน แล้วโรงแรมอยู่ซ้ายมือ สุโกศลก่อนถึงทางเข้า King Power ถนนศรีอยุธยา ไม่มีข้าวขายเลย ตามหลักมันจะมีข้าวขายตรงนี้นะ นี่ไม่มีเลย ข้าวอะไรก็ได้กิน พอได้กินยา โอ้เมื่อคืนนี้ก็เออค่อยยังชั่วหน่อยว่ารถไม่ติดแต่ว่านอนดึกเนาะ แต่เช้ามาผมก็ต้องตื่นเพราะว่า ตีห้าหกโมงเนี่ยผมก็ต้องตื่นแล้วปวดท้อง นะครับ ไม่มีอะไรขายจริงๆ ปวดท้องมาก ทีนี้ก็ต้องหาห้องน้ำ เพราะถ้าไปจอดข้างทางอ่ะข้างถนนน่ะ มันไม่มีห้องน้ำ นะ มันไม่มีห้องน้ำมันไม่มีที่อาบน้ำ เราก็จำเป็นก็ต้องมาจอดแต่ เสียร้อยหนึ่ง เสียหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าเราไม่เสียเราก็ไม่ได้นอนก็ต้องนอนข้างถนน หรือไม่ก็เกิดอันตราย มาข้างทางเนี่ย เกิด มีฝรั่งมีนักท่องเที่ยวกลางคืนน่ะ นักท่องราตรีเมาเหล้าเมาอะไรมาเนี่ย มันก็จะ เกิดมาเฉี่ยวมาชน ได้รับบาดเจ็บหรือล้มตายเนี่ยเราเดือดร้อนนะนอนข้างทางไม่ใช่ว่ามันจะสนุกสนานนะ ขับรถอะ กว่าจะออกจาก เอเชียทิกถนนเจริญกรุงมาเมื่อคืนนี้ก็ สามทุ่มกว่าแล้ว โอ้มีก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วย กินก๋วยเตี๋ยวดีกว่ามั้ง เดินลัดนี่ก็ได้นี่หว่า เนี่ยตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวไก่ เดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นก่อน ถ้าไม่มีก็จะมากินข้าวตรงนี้แหละ เนี่ยการขับรถทัวร์ ถ้า เราคิดว่าปลอดภัยมันจอดได้ ก็จอด <coughs> อันตรายมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่ไม่รู้ว่าเราจะป้องกันยังไง นะครับ เพราะทางโรงแรมก็ไม่มีที่จอดให้เรา นะครับ แล้วเราก็ต้องมาหา แล้วไกด์มันก็ผู้ช่วยนะ ผู้ช่วย ผู้ช่วยเกาหลีนี่เรื่องมากจริงๆนะ ยอมรับ อ้างนู่นอ้างนี่จีปาถะเรียกรถคือเหมือนกัน เรียกรถมาไม่พร้อมมาเรียกรถมาก็มาจอดขวางเขาอยู่งั้นน่ะ นะ คืออยากให้ช่วยช่วยปราบปรามไอ้พวก ไกด์หน่อยนะ ปามปามหน่อย คือเรียกรถมาไม่ใช่ว่า จะเรียก มาแล้วมาจอดขวางเขานะครับ เนี่ยฝากฝากทางโซเชียล ฝากทางโซเชียลอะนะครับ ให้ดูแลหน่อยนะครับ ช่วยช่วยหน่อย นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากวิ่งงานนะ อยากวิ่งงานแต่ว่าก็ช่วยช่วยคนขับรถด้วย ไม่ใช่ว่าจะ เอาแต่ใจเจ้าของเอง นะครับ เห็นใจคนขับรถ คนขับรถเขาก็ลำบาก ที่หลับที่นอน นะครับ
โอ้วันนี้ก็มาแต่เช้าจังวะ
อะไรฮะ
มาแต่เช้าจัง
โอ้ย
นั่นนี่
นอนนี่นะนอน มองนวดนี่ไหม
อืม
หาเขากินไปเนี่ย
หากินตัวซุปตัวนี้
เขายังไงกินตัวเขาเพราะว่ากินกินยาไหมเบาหวานเนาะ
เมื่อวาน
ครับ เอาเอาปลา ข้าวเหนียวจักสิบบาท ครับนี่ก็มาซื้อข้าวไปกินครับ นี่ ร้านค้าอยู่ถนน
ติดนี่แหละไอ้ติดหมอนวดนี่แหละ
ครับติดติดบ่อนวด ก็ในซอยพระรามเก้าห้าเจ็ดนะครับนี่ ซอยพระรามเก้าห้าเจ็ด ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับไม่ข้ามโฆษณานะครับ ช่วยดันดันคลิปให้หน่อยนะครับ
โอ้โห
ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ว้า